มันก็ไม่ใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะครับซึ่งถามว่าคนที่จะใช้อำนาจปกครองได้นะครับก็ต้องมาจากประชาชนโดยตรง
อืม อืม
ไม่ใช่โดยอ้อม
ครับ
โดยตรงก็คือต้องให้ผู้ใหญ่บ้านต้องให้
อืม
ชาวบ้านประชาชนเลือกกำนันโดยตรง
ใช่
นะครับไม่ใช่เลือกผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ไปเลือกกำนัน
<laughs> อ่า
นะครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็อย่างเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
ครับ
นะฮะก็เหมือนกับ เป็นการรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเราเลือกพรรคนี้คนนี้ก็ได้เป็นนายก
ครับ
เลือกพรรคนี้คนนี้ก็ได้เป็นนายกไอ้เงี้ยมันเลือกเป็นมันเหมือนกับเลือกโดยตรงแบบไกลๆแล้ว
ใช่ อืม
นะฮะเพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์
แต่อย่างผู้ใหญ่บ้านเลือกกำนันเราไม่รู้นะว่าเป็นใคร
ครับ
มันคนที่จะลงเป็นกำนันได้จะต้องผ่านผู้ใหญ่มาก่อน
ใช่ ผู้ใหญ่ก่อน
จะ
อืม
ต้องเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
ครับ
นะครับ
นะ เดี๋ยวเราพูดไปพูดมาอีกหน่อย รบกวนผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเอ้ยมาเป็นพยานที่ศาลเขาจะไม่ มาเป็นได้นะเดี๋ยวดูแล้วนะฮะทางทนายเอก เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2 ครับ
สอง
ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน หน้าที่ให้บริการรัฐบาลและเขาจ้างผมมา เงินเดือนก็ไม่เท่าไร เจ็บป่วยพอได้ค่ายา ผู้ใหญ่กำนันก็มีค่าเครื่องแบบตีตรากระทรวงมหาดไทย ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน อยู่ดงอยู่แดนกันดารก้มหน้าทำง นทุ่มจิตเทใจ ความฝันความหวังความรัก กระจายให้ทั่วถิ่นไทย อำนาจจะผูกขาดไว้ทำไมประชาชนเป็นนายรับใช้มวลชนพ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองเรียกคนสมัยนี้เรามีเครื่องยนต์ปั่นไฟออกไมโครโฟนแต่ก่อนคุยกันบนศาลาก็พัฒนาเป็นสภาตำบลไว้ปกป้องสิทธิคนจนจนปกป้องสิทธิคนจนจนจากไอ้พวกชอชนปล้นทรัพยากร กราบเรียนกระทรวงทบวงกรมพวกกระผมยังก้มหน้ารับใช้ ไม่ดีให้มาโทษผู้ใหญ่ยังไม่พอใจให้ต่อว่ากำนัน ถึงการเมืองมีอุปสรรคแต่ความพักในหน้าที่การงานแม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลผู้ใหญ่กำนันก็ไม่เคยนอกใจแม้ใครจะมาเป็นรัฐบาลผู้ใหญ่กำนันก็ไม่เคยนอกใจ ขวัญใจใครแจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ เอ้าขวัญใจใครแจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ ใหญ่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 
ครับโอ้โหพี่ทัศน์เปิดเพลงได้ เข้ากับบรรยากาศที่เราคุยกัน <laughs> นะฮะ
ครับ
ก็ค่อยๆคิดกันนะฮะ
นะครับ
อย่าไปใช้ความรุนแรงหรือว่าไป ช่วยๆกันคิดนะฮะ
ครับ
โดยคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยเป็นใหญ่เป็นหลักนะครับ
พบกันคนละครึ่งทางนะครับแล้วก็ถอยคนละก้าว
โอ้โห
นะครับ
นั่นเขา <laughs> นะฮะมันก็เป็นแต่ละมุมมองและสิ่งที่เราพูดในวันนี้คือก็ความคิดเห็นส่วนตัว
อืม
นะครับ มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งฮะทนายพุทธิธรผมว่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ประเด็นเรื่องของ
ครับ ครับ
กฎหมายที่ท่านผู้ฟังเนี่ยถามมาสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคือเรื่องอย่างนี้ครับ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีปรากฏว่าท่านผู้ฟังก็ถามผมมาว่า เขา
มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ร่วม
ใช่
ถือกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่กับอีกคนหนึ่ง
มีชื่อ
นะครับแล้วเป็นไงครับ
อย่างนี้ฮะสมมุติว่าผมกับทนายพุทธิธรเนี่ยไปซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่ง
ครับ
นะฮะไปซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่งด้วยกัน
ครับ
นะ สองคนนี้ก็เลยมีชื่ออยู่ใน โฉนดที่ดิน
ในโฉนดที่ดิน2คนนะครับแต่
นะครับ แต่ปรากฏว่า
ระบุส่วนไหมฮะ
ฮะ
ระบุส่วนไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้ระบุฮะ
ไม่ได้ระบุสัดส่วนนะครับ
เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันคนละครึ่งแหละคนละครึ่งแหละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ แบ่งกันเลย ในสภาพความเป็นจริงของที่ดินเนี่ย
อืม ครับ
แบ่งกันแล้ว ทนายพุทธิธรอยู่ทางตะวันตก ผมอยู่ทางตะวันออกแบ่งกันสมมติมี2ไร่แบ่งคนละไร่เลยแต่ในโฉนดที่ดินยังไม่ได้ไปแบ่ง
ครับ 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 คือพูดง่ายๆว่าสภาพที่ดินแบ่งแล้ว
ใช่ครับ
แต่ในกระดาษเนี่ยยังไม่ได้แบ่ง
ยังไม่ได้แบ่งออกมานะฮะพอนี้ในเมื่อยังไม่ได้แบ่งเนี่ย
ครับ ครับ
โฉนดที่ดินมันก็เลยยังมีชื่อ2คนอยู่นะฮะพอมีชื่อ2คนนี่ปรากฏว่า
อ่า ครับ
ทนายพุทธิธรผมยกตัวอย่างเป็นทนายพุทธิธรนะ
ครับ
ทนายพุทธิธรไปเกิดเป็นหนี้เป็นสิน ไปเป็นหนี้
ครับ
กับบุคคลภายนอกเป็นหนี้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วปรากฏว่าสถาบันการเงินเนี่ย
ฟ้อง
ทนายพุทธิธรเนี่ยไม่จ่ายเขา
อ่าครับ
สถาบันการเงินนั้นๆเขาก็ฟ้องบังคับคดีเอาจากทนายพุทธิธร นะฮะ
อ๋อครับ
พอมาฟ้องเนี่ยปรากฏว่า ชนะคดีเรียบร้อย นะฮะ
แล้วก็บังคับคดี
บังคับคดีทีนี้พอมาบังคับคดีเนี่ยปรากฏว่ามาบังคับคดีเอากับที่ดินแปลงนี้
แปลงที่
ผมกับทนายพุทธิธรเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
อยู่ แล้วก็แบ่งการครอบครองกันละ
นะฮะ แต่ยังไม่ได้แบ่งโฉนดเนี่ย
ครับ
ไอ้ใบเนี้ย
ครับ
ก็ยึด ที่ดินแปลงนี้เพื่อชำระหนี้ให้กับสถาบันการเงิน
ก็คือยึดเพื่อที่จะขายทอดตลาดนะครับนำเงินมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้
ขายทอดตลาด ใช่
นะครับแล้วทีนี้
นะฮะ เป็นไง
อย่างทนายสุยนต์เนี่ยไม่ได้เป็นหนี้
ผมไม่ได้เป็นหนี้ไง
นะครับ ครับแล้วก็มีที่ดินอยู่ในโฉนดแปลงที่ถูกยึดด้วย
ครับ
นะครับ
ทีนี้ไอตอนที่เจ้าที่บังคับคดีเขาส่งไอหมายแจ้งการยึดมาให้ผมเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกว่ายึดทั้งแปลง
อืม
ยึดทั้งสองไร่เลยทั้งแปลงเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้ยึดเฉพาะส่วนของทนายพุทธิธรเพียงแค่1ไร่เนี่ย
อืมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
ยึดทั้งหมดนะฮะให้ผมเนี่ยส่งโฉนดที่ดินให้กับสำนักงานบังคับคดี
อืม
เพื่อที่เขาจะเอาไปขายทอดตลาด
ครับ
ทีนี้
เราก็เลยรู้ละว่าที่เราโดนยึด
ที่เราโดนยึดนะฮะเพราะเขายึดทั้งแปลง
เพราะว่าเขาระบุว่ายึดทั้งแปลง
ยึดทั้งแปลง
ครับ
นะฮะส่วนของผมด้วย
ครับ
นะ ทีนี้เขาก็ถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม
นี่ ทีนี้เราก็ต้องอธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะผมเนี่ย เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกับทนายพุฒิธรซึ่งไปเป็นหนี้เขา
ครับ
นะฮะ ผมไม่ได้เป็นหนี้เพราะฉะนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะ กันส่วนของที่ดินของตัวเองเนี่ยออกจากที่ดินที่เขายึด อายัดไว้เนี่ย นะฮะเพื่อชำระหนี้เนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะกันส่วนนี้ไว้
อืม ครับ
นะ
ครับ
โดยวิธีการในการทำเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะฮะ
คือพูดง่ายๆว่า ยึดได้แต่ให้ยึดส่วนที่ ของผม ส่วนของทนายยนต์ยึดไม่ได้
ยึดไม่ได้
ครับคือพูดง่ายไม่ยอมให้ยึด
แต่ถ้าไม่แจ้งเขาเนี่ยเขายึดทั้งแปลงอยู่แล้ว
อืม
นะฮะทีนี้วิธีการก็คือเราต้องไปร้องขอกันส่วน
อืม
การร้องขอกันส่วนนี่นะครับก็คือต้องไปร้องในคดีที่เขายึดนี่แหละ
คือภาษากฎหมายใช้คำว่าร้องขอกันส่วน
ครับ ครับ
แต่ภาษาชาวบ้านคือร้องขอกันที่ดินของตัวเองนี่แหละที่กำลังจะถูกยึดเนี่ย
อืม อืม
ไม่ให้โดนยึดไปด้วย
ใช่ นะฮะ
พูดง่ายๆนะครับ
ทีนี้การยื่นคำร้องในส่วนนี้เนี่ยต้องยื่นก่อนที่จะมีการขายทอดตลาด
อืม
นะครับยื่นก่อนที่มีการขายทอดตลาด
ครับ
ถ้ายื่นหลังจากการมีการขายทอดตลาดยื่นไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าเขาขายทอดตลาดไปแล้ว นะฮะเขาขายไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ก็ถ้ายังไม่ได้ยื่นเนี่ยก็ยื่นไม่ได้แล้วเพราะเขาขายให้กับบุคคลที่ซื้อทอดตลาดไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะยื่นขอกันส่วนก็ต้องยื่นก่อนที่จะมีการขายทอด
ครับ อืม มีการขายนะครับ
ก่อนที่จะขายทอดตลาดได้ไปอ่ะ
ครับ
นะฮะ วิธีการยื่นก็คือไปยื่นในคดีที่ทนายพุฒิธรเนี่ยเป็นหนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ไป
คือยื่นในคดีที่ผมถูกยึดทรัพย์
ใช่
ครับ
นะฮะก็ศาลก็จะดำเนินการไต่สวนคำร้องนะฮะ
อืม
โดยให้อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่ที่ดิน
ครับ
นะครับไปทำแผนที่ว่า
อืม
ส่วนไหนเป็นของทนายพุฒิธร
ครับ
ส่วนไหนเป็นของทนายสุริยนต์
อืม
นะฮะเมื่อเจ้าที่ที่ดินเนี่ยทำแผนที่มาแล้ว
ครับ
ก็ต้องนำส่งศาล
ครับ
นะฮะเราก็เอาพยาน บุคคลต่างๆเนี่ยไปยืนยันนะฮะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
ที่เราว่าเนี่ยนะ
ครับ
ไปเป็นพยาน
อ๋อ
นะฮะไปเป็นพยานต่อศาล
ครับ อืม
ว่าอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินแปลงเนี้ย ผมเนี่ยอยู่ทางตะวันออก นะฮะ
ครับ
เนื้อที่1 ไร่ ก็ไต่สวนให้ศาลเห็นถ้าศาลเห็นตามนี้ศาลก็จะมีคำสั่งคำพิพากษาให้กันในส่วนของผมออก
อืม ครับ ให้กัน อืม
นะฮะ ในกรณีนี้ไม่ใช่ว่าการแบบนี้แล้วเนี่ย เจ้าที่ที่ดินเขาจะตัดโฉนดออกมาให้เลยนะ
ยังใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
จนกว่าจะ
แต่ถ้าจะตัดเลยต้องไปฟ้องแบ่งแยก
โอ้โห
นะฮะต้องไปทำการแบ่งแยกนะแต่ในกรณีนี้เนี่ยหมายความว่าเขาจะขายเฉพาะ ถ้าการขายทอดตลาดเนี่ยเขาจะขายเฉพาะของทนายพุฒิธรไม่ขายของผม
อ๋อ
นะก็คือขายเพียงแค่ไร่เดียว
ก็คือคนที่ซื้อไปนะครับก็จะมีชื่อของเขา แทนชื่อผม
ถูก
แล้วก็จะมีชื่อทนายสุยนติดไปด้วย
ถูก
ก็คือกรรมสิทธิ์ของทนายสุยนยังอยู่
ยังอยู่ นะ
แต่เป็นปัญหาว่าพอได้โฉนดไปแล้วมี2ชื่อทนายสุยนก็ต้องไปฟ้องแบ่งแยกเอาเอง
ครับ ไปแบ่งแยกอย่างนั้นเขาจะตัดโฉนดออกมาให้เลย
โดยนำสืบ ถึงลักษณะการครอบครอง
ครับ
ครับใช้ อาจจะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันเจ้าของดินข้างเคียงมาชี้ว่าเราครอบครองอยู่ตรงไหน
นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่
มีรั้วรอบขอบชิดไหม
ใช่
ครับ
นั่นแหละนะฮะแต่ถ้าเขาขายทอดตลาดไปแล้ว
ครับ
โดยที่เราไม่ไปยื่นขอกันส่วนหรือว่าเราไม่ทราบว่าต้องไปยื่น
ครับ
นะฮะอันนั้นเขาก็จะกันเงินไว้ให้เรา
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เขาก็จะกันเงินสมมุติว่าเขาขายได้100,000 บาท
ครับ
สมมุติว่าที่ดินแปลงนี้เขาจะขายทั้งแปลง
ได้100,000
ได้ 100,000
ศาลอาจจะสั่งให้กันเงินไว้
กันเงินให้ผมเลย
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเอา
50,000
50,000
อืม
แทนที่เราจะได้ที่ ก็กลายเป็นว่า
ได้เงินไป
ได้เงินไป
ครับ
ครึ่งหนึ่งนะฮะซึ่งมันส่วนใหญ่การขายทอดตลาดเนี่ย ราคามันก็จะไม่ใช่ราคาราคาก็จะไม่ใช่ราคาท้องตลาด
ไม่สูง ไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังเนี่ยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นหนี้เขา ช่างมัน
ครับ
ไม่สนใจ
ยังไงกูก็อยู่ยังไงกูก็ไปไหนไม่ได้
ไม่ไป
ไม่ใช่
อะไรงี้ไม่ได้โฉนดเนี่ยเขาขอให้ส่งก็ไม่ส่ง
นะครับ อืม
เฮ้ยอย่าไปคิดว่าการที่ไม่ส่งโฉนดให้กับสำนักงานบังคับคดีเนี่ย ทำให้เขาขายทอดตลาดไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ ถึงไม่ส่งให้เขาเขาก็ขายทอดตลาดได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ก็คนซื้อไปแล้วก็ไปขอออกใหม่ได้
ไอ้ที่เราถือไว้นี่ก็กลายเป็นเศษกระดาษเลย
กระดาษ เป็นเศษกระดาษนะครับ
นี่คือเราต้องเข้าใจด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราไม่เป็นหนี้ไม่สนใจแล้วไม่สนใจมันไม่ใช่
ครับ ครับ
นะฮะมันทำให้เราเสียสิทธิ์ต่างๆมากมาย
ครับ
นะฮะอาจจะเสียที่ดินโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
นะ
ครับ
สำหรับวันนี้
วันนี้ก็จะ 6 โมงเย็นอีกแล้วนะครับก็หมดเวลานะครับก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้
ครับ ครับ สัปดาห์หน้า สำหรับ ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เข้าใจขอให้ถามมาเพราะเราสัญญาจะแก้ปัญหา ช่วยคน ใครผู้ดีมั่งมีหรือจนทุกคนสำคัญร่วมด้วยช่วยกันสัมพันธ์ไมตรี ผ่าทางตันช่วยกันเต็มที่เรื่องมีวุ่นวายพึ่งหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางคลื่น FM 95.75 MHz